เราเชื่อมั่นว่าวันนี้เนี่ยนะผม ได้ฟังกฟผ.มาชี้แจงเมื่อวันสองมิถุนาว่าการไฟฟ้าเราจะขาด ไป เราใช้ประมาณ สองพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วตกลงไฟฟ้า ที่จะนะเป็นหนึ่งโรงคือเจ็ดร้อยสิบเมกะวัตต์พอตรงนั้นมาบวกเข้าเนี่ยจริงๆแล้วภาคใต้มี ไฟฟ้าเหลือตอนนี้มัน สามพันสามร้อย สาม ไอ้สามร้อยสามสิบแปดเมกะวัตต์ นั่นหมายความว่าถ้าหงายข้อมูลก็ตรงไปตรงมาเนี่ยภาคใต้ไม่ได้ขาดพลังงานไฟฟ้า ประเด็นต่อไปก็คือว่าแล้วอนาคตเนี่ยถ้ามันเกิดมีการพัฒนาไปในทิศทางที่จะต้องใช้ไฟฟ้าเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เราเรารอได้เราไม่จำเป็นที่จะต้องเร่ง ไม่จำเป็นต้องเร่งโดยไม่คำนึงถึง เชื้อเพลิงที่เรานำมาผลิตไฟฟ้าเรามีข้อเสนอเยอะแยะเหมือนกระบี่นะฮะเหมือนกระบี่เขาก็มีข้อเสนอ อันโดยภาพรวมของภาคใต้ก็มีข้อเสนอที่ไม่จำเป็นต้องเอาพลังงานฟอสซิลมาซึ่งมีผลกระทบ ที่รุนแรงต่อต่ออนาคตของลูกหลานในระยะยาวเพราะฉะนั้นกฟผ.ควรจะใจเย็นหรือรัฐบาลควรจะ เป็นตัวของตัวเองตอนนี้มันถูกตั้งข้อสังเกตว่า ขึ้นอยู่กับกลุ่มทุนพลังงานโดยเฉพาะไอ้ผู้รับเหมาถ่านหิน